สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mykronoz ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับแอดมินและทีมงานนะครับของแฟนเพจ Mykronoz ไทยครับ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับการใช้งานนะครับ Mykronoz ผ่าน PC นะครับ เบื้องต้นเราต้องไปโหลดโปรแกรมมาก่อนนะครับ ไปที่เว็บไซต์ mykronoz dot com นะครับ ไปที่เว็บไซต์ mykronoz dot com เพื่อทำการดาวน์โหลดนะครับโปรแกรมมาติดตั้งในเครื่อง PC ของเรานะครับ เป็นเวอร์ชัน PC นะครับ ไว้ใช้ Connect Mykronoz นะครับรุ่นต่างๆมาถึงหน้าเว็บแล้วเลือกหัวข้อ Collection นะครับ เข้าไปแล้วจะเจอนะครับรายการผลิตภัณฑ์ต่างๆ ในที่นี้เรานำเสนอเป็น ZeFit นะครับ ยกตัวอย่างเป็น ZeFit นะครับ รุ่น ZeFit เข้าไปแล้วปุ๊บให้ไปหาหัวข้อที่เขียนว่านะครับ PC นะครับ ดาวน์โหลดนะครับ PC Software นะครับ ก็โหลดขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้เลือกตำแหน่งที่เราต้องการเก็บไฟล์นะครับ ในที่นี้เลือกเป็น Desktop นะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการหานะครับ กดโหลดปุ๊บไฟล์ไม่ใหญ่ครับ แค่ ยี่สิบห้า เมกเองนะครับ ยี่สิบห้า เอ็ม บี ใครเน็ตแรงๆก็โหลดแค่แป๊บเดียวนะครับ ไม่นานนะครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ อ่า เสร็จแล้วปุ๊บนะครับ ก็ไปหานะครับ สถานที่เก็บไฟล์นะครับของเรา เวลาโหลดมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นไฟล์ .zip นะครับ ต้องทำการ unzip ด้วยนะครับ ก็ไปที่นะครับตัว zip ไฟล์นะครับ ตัวคือตัวนี้นะครับ ก็นะครับทำการ unzip ออกมานะครับ ก็คลิกขวานะครับ เลือก unzip ออกมาครับ เอา unzip แล้วจะได้โฟลเดอร์มาหนึ่งนะครับ ก็คืออันนี้นะครับ เข้าไปจะเจอตัวติดตั้งของ ZeFit นะครับสำหรับ PC และก็ Mac นะครับ ตัวนี้เราก็กดดับเบิลคลิกที่เป็นของ PC เพื่อติดตั้งนะครับ เราก็จะได้เห็นนะครับว่ามันติดตั้งง่ายครับ เหมือนกับการลงเกมทั่วไปเลยนะครับ หรือติดตั้งโปรแกรมอื่นๆนะครับ หน้าจอนี้คือหน้าจอที่ ขึ้นมาสำหรับคนที่ติดตั้งแล้วนะครับ อย่างแอดมินติดตั้งไปแล้วก็ขอข้ามไปนะครับ การติดตั้งไม่ยากกด next ไปเรื่อยๆมานะครับ ก็คือไอคอนอันนี้นะครับ อ่า ดับเบิลคลิกนะครับ เข้าไปเลยนะครับ เปิดโปรแกรม ZeFit ขึ้นมาปุ๊บ พอเราเปิดขึ้นมาเรียบร้อยเสร็จแล้ว ให้เราหยิบ ZeFit นะครับ กับสายนะครับ เชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้วก็ต่อเข้ากับ PC ได้เลยนะครับ เมื่อเราต่อ PC แล้วนะครับ เราจะเจอหน้าจอนี้ขึ้นมาให้เลือกนะครับ User ว่าจะเป็น Windows Android หรือ iOS นะครับ มีให้เลือกสองข้อ ในที่นี้ให้เราเลือกเป็น Android iOS นะครับ ยกตัวอย่างไว้ก่อนนะครับ ล็อกอินเข้าไปนะครับ ใครยังไม่เคยมี Account นะครับของ Mykronoz อ่าเป็น User ใหม่นะครับ เป็นผู้ใช้ใหม่ก็ต้อง Sign up ก่อนนะครับ สมัครเข้าไป ใครที่มีแล้วก็ใส่นะครับ อีเมลกับ Password เพื่อล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับ ฐานข้อมูลของ Mykronoz ได้เลย มันถามว่าจะให้เชื่อมต่อกับ ZeFit ตัวนี้หรือไม่นะครับ กด yes นะครับ เพื่อนำ account ตัวนี้ครับ เชื่อมต่อกับ ZeFit ปรากฏเข้ามาแล้วมันจะให้ sync นะครับ เวลาวันที่ครับกับคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเป้าหมายนะครับ เดี๋ยวขอข้ามไปก่อนนะครับ อันนึงก็เป็นการตั้งตัวเตือนนะครับ ก็ขอข้ามไปก่อนนะครับ เดี๋ยวอธิบายต่อนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ อ่า มันก็จะ synchronize ครับ แล้วก็เช็คนะครับ เช็คดูว่ามีไฟล์อัปเกรดไหม ถ้าไม่มีก็จะเข้าหน้าจอนะครับ สังเกตนะครับ ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันหนึ่งนะครับ เวอร์ชันหนึ่งกว่านะครับ อ่ะ นะครับ อันนี้สำหรับ Android iOS จะเป็นเวอร์ชันนี้นะครับ ต่อไปก็ให้เลือกนะครับ Reminder ครับ มาดูกันว่า Reminder คืออะไร คือการตั้งเตือนครับ การตั้งเตือนที่นี้ก็คือสามารถที่จะตั้งการเตือนเป็นเป็นเป็นรอบนะครับ สามารถตั้งซ้ำได้ ให้เตือนได้แต่ละวันในเวลาเดียวกันนะครับ ตัวตัวอย่างตอนนี้เราตั้งการปลุกนะครับ จันทร์ถึงศุกร์นะครับตื่นเจ็ดโมงไปทำงานสมมุตินะครับ สมมุติก็กดตรงนี้นะครับ เลือกนะครับ กด save นะครับ กดแล้วปุ๊บ มันก็จะไปโผล่หน้าจอนี้ครับ อ่า เป็นการเป็นรายการนะครับ แล้วกดเพิ่มใหม่ครับ เพิ่มใหม่ เพิ่มได้สูงสุดประมาณสิบประมาณสิบนะครับสิบรายการหรือสิบสองรายการเนี่ยครับ อ่า เท่าที่เคยลองนะครับ อันนี้ลองเลือกนะครับ จันทร์ถึงศุกร์เวลาทานข้าว เวลาทานข้าวก็เที่ยงนะครับ อ่า เที่ยงตรงนะครับ นะครับ เวลาทำงานก็กด save ครับ ก็จะขึ้นมาสองรายการนะครับ ปิดเปิดได้นะครับ มีปุ่มปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า ปิดเปิดการทำงาน ถ้าไม่เอาครับ เราปิดนะครับ อยากเปลี่ยนแปลงรายละเอียดก็กดรูปดินสอครับ หรือลบไปเลยครับ คือไม่ให้มีอีกเลยนะครับใน list นะครับ อ่ะ นะครับ ต่อไปก็ลองเลือกอะไรดีครับ เอาเป็นนะครับ ตื่นนอนตอนเสาร์อาทิตย์นะครับ ตื่นสายหน่อยครับ เลือกเก้าโมงนะครับ เลือกเก้าโมง นะครับ กด save ครับ ก็ขึ้นมารายการนะครับ ทุกเสาร์อาทิตย์ก็จะเตือนนะครับ ทุกเสาร์อาทิตย์เลยนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ อ่า อย่างวันเสาร์มี meeting กับเพื่อนนะครับ เราก็เลือก define นะครับ เราก็เลือกเวลาประมาณไหนดีครับ ประมาณสักบ่ายแล้วกันนะครับกำลังดีนะครับ ประมาณบ่ายโมงนะครับ อ่ะ บ่ายโมงสิบ save ไปนะครับ ก็ขึ้นมาสี่รายการนะครับ add เพิ่มไหม add เพิ่ม ไม่พอใจครับ อยากเยอะนะฮะ ตัวนี้ก็กินยาครับ โรคประจำตัวครับ สมมุตินะ กินทุกวันเลยนะครับ ทุกวันกินตอนห้าโมงเย็น อ่า นะครับ ตอนทานข้าว อ่า เที่ยงคืนฮะ ห้าโมงเย็นนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกานะ อ่ะ นะครับ เลือกกันมาเรียบร้อย save ครับ ทีนี้ก็ขึ้นมาเต็มเลยนะครับ ก็เลือก goal ก็ตั้งเป้านะ ต่อวันก็ควรจะเป็น หนึ่งหมื่น นะครับ เขาวิจัยกันมาแล้วเนี่ย เผาผลาญได้แน่นอนนะครับ ต่อไปก็เป็น distance นะฮะ แคลอรี่ แล้วก็ sleep ครับ ตั้งได้ตามจำนวนชั่วโมงนะครับ อ่า time date นะ ตัวนี้สำคัญครับ เป็นลูกเล่นหนึ่งของ ZeFit ที่เอาไว้ตั้งเกี่ยวกับเรื่องของรูปแบบหน้าจอครับ ซึ่งสามารถตั้งได้ทั้งหมด แปด แบบ ใครชอบแบบไหนก็เลือกตั้งได้เลยนะครับ ผมชอบแนวตั้งนะครับ ผมชอบแนวตั้งจากใจเลยนะครับเลือกแนวตั้งแล้วกันนะครับ กด save นะฮะ save ก็นะครับ ก็เรียบร้อยครับ save ปุ๊บมันก็จะ sync ทันทีนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ My Profile ก็ไว้แก้ไขโปรไฟล์ต่างๆ น้ำหนักขึ้นก็เปลี่ยนน้ำหนักครับ สูงขึ้นเตี้ยลงครับไปแก้ไขได้เพื่อให้ค่าเกี่ยวสถานะหรือ status กิจกรรมเราถูกต้องแม่นยำนะครับ กด Dashboard ก็จะมาที่หน้าของเว็บไซต์นะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะกดตัว Today แล้วก็เลือกนะปฏิทินเลยได้ว่าเราจะดูย้อนหลังนะครับ เลือกปีได้ด้วยนะครับ Mykronoz นะครับก็แตกต่างตรงที่นี่นะครับ ก็คือเรามีการเก็บข้อมูลแบบ Cloud Server ที่ประเทศสวิตนะครับ ก็นั้นข้อมูลต่างๆเนี่ยสามารถเก็บย้อนหลังได้เป็นปีๆนะครับ เราก็เลือกดูได้ฮะ จะดูปีไหนอะไรอย่างไงครับ เดือนไหนเลือกได้ฮะวันที่เท่าไหร่เลือกได้จากหน้าจอครับ ปฏิทินตัวนั้นเลยนะครับ ผมก็จะมี record ไว้วันที่ สิบสี่ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ในของวันที่ สิบสี่ ว่า status จะเป็นออกมารูปแบบไหนนะครับ นะฮะก็จะมีนะครับวันที่นะครับโผล่มานะครับเนี่ยเป็นกราฟนะครับ ช่วงกำลังเดินกลับบ้านก็จะสูงเลยทีเดียวนะครับ กด next ไปกด next มาถ้าไม่มีข้อมูลก็ไม่ขึ้นกราฟนะครับ ไม่ได้ sync ไว้นะครับ ไม่ได้ sync ไว้ อ่าครับก็ขึ้นมาเต็มเลยนะครับ ตัวนี้ก็เดินเยอะฮะเดินน้อยนะครับทำกิจกรรมน้อยครับ เดินกลับบ้านบ้างอะไรบ้างนะครับทำงานบ้านอยู่บ้านแล้วนะครับอ่ะนี่ก็จะมี status เป็นกราฟขึ้นมาครับคือวงกลมให้เราดูด้วยนะครับ ก็ถือว่าครบเครื่องทีเดียวนะครับ ไปที่เฟืองนะครับ เลือก Device Manager ครับ ก็จะคล้ายบน PC ฮะ ก็จะตรงนี้ฮะ Unpair ครับ ที่จะมาให้ดูคือ Unpair ตัวนี้นะครับ จะเปลี่ยนเครื่องใช้ครับ บางคนบอก เอ๊ะ ใช้ iPhone แล้วเบื่อใช้ Android ครับ ต้องมา Unpair ด้วยนะครับ ไม่งั้นจะเอาไปใช้ไม่ได้นะครับ อย่าลืมมากด Unpair นะครับ ถามว่าไม่ Unpair ที่นี่ทำทำยังไงครับทำอ่าทำได้นะครับทำที่โปรแกรมเลย แล้วก็ตัวนี้สามารถเข้าโดยตรงด้วยการใช้ ยู อาร์ แอล นี้นะครับ ใครที่อ่าขี้เกียจเข้าผ่านแอปนะครับผ่านผ่านโปรแกรมใน PC ก็มาเข้าเปิดเบราว์เซอร์มาใส่ ยู อาร์ แอล นั้นได้เลยครับอ่ะเดี๋ยวไปตอนที่นะครับ การใช้งานของฝั่ง Windows บ้างนะครับ ปิดโปรแกรมไปนะครับ จากนั้นก็เปิดขึ้นมาใหม่นะครับ เราให้เลือกเป็น Windows Phone แทนนะครับอ่า Windows Phone เนี่ย ถ้าเอา ZeFit ไปต่อมันจะเชื่อมต่อไม่เหมือน iPhone กับ Android นะครับ เพราะฉะนั้นต้องอัปเกรดเฟิร์มแวร์ครับเป็นในรูปแบบของ Windows Phone เฉพาะนะครับนะฮะมันก็จะ sync ครับ แล้วก็ checking ครับว่ามีเฟิร์มแวร์ต้องอัพไหมครับนะฮะก็ต้องรอสักครู่นะครับ อ่ามันเจอครับเฟิร์มแวร์ใหม่ก็ให้กด yes นะครับ ดาวน์โหลดและอัปเกรดนะครับ ก็จะเจอหน้าจอนี้ขึ้นมาครับ ดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์ครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะทำการอัปเกรดให้นะครับ เป็น process นะครับ นับถอยหลังไปนะครับ ไฟล์ไม่ใหญ่ครับ ก็จะอัปเกรดเร็วนะครับ อึดใจเดียวนะครับ เสร็จแล้ว เห็นไหมครับ ไม่นานเลย จากนั้นพออัปเกรดเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ โปรแกรมมันจะรีเซ็ตนะครับ ตั้งต้นใหม่นะครับ จากนั้นรอสักครู่ฮะ ขึ้นหน้าล็อกอินนะครับ อ่ามันให้เลือก user ก่อน แล้วก็เลือก Windows Phone นะครับ แล้วก็ล็อกอินเลยนะครับ ล็อกอินเข้าไปแล้วก็ไม่ต่างกันนะครับ ก็จะนี้เหมือนกันนะครับ แต่เวอร์ชันเฟิร์มแวร์จะเปลี่ยนเป็นสองนะครับสองนะครับ เพราะฉะนั้น เวอร์ชันนี้สำหรับใช้กับ Windows Phone เท่านั้นนะครับ ใครที่เผลอไปกดผิดนะครับ ก็ให้ปิดโปรแกรมนะครับ เปิดใหม่ครับ แล้วเลือก iOS Android เพื่ออัปเกรดสลับเฟิร์มแวร์เป็นเวอร์ชันหนึ่งนะครับ ครับสำหรับการใช้งานเวอร์ชันนะครับ PC สำหรับ Smartwatch MyKronoz นะครับ รุ่นต่างๆ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากไว้คราวหน้าเดี๋ยวจะหาคลิปนะครับ หรือทำคลิปเกี่ยวกับการใช้งานนะครับ มาแนะนำกันต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับ Mykronoz ครับ สวัสดีครับ